ก็มาอยู่กับ พี่ราก็อยู่กับเจ้าเราเจมส์ Channel ค่ะวันนี้มีที่คาดผม ที่จะมา แนะนำให้เพื่อนๆนะคะก็คือเจ้าผ้าถุงนี้ค่ะ คือซื้อได้ตามร้าน10 บาทเลยนะ นี่เวลาก็ใส่ นะคะ หลังใส่ปุ๊บ จะช่วยดีมากเกมมันสวยมากใส่แล้วมันสวย อันนี้มีของเล่นมารีวิว4อย่างด้วยกันคือแบบเยอะมากแล้วก็ คือไปซื้อจากร้านหาได้ทั่วไปของเล่นไม่คิดว่าจะมี เราจะมีอยู่ประมาณ4อย่าง อะไรนะคะไม่ให้ดูก่อนเราจะมาเลือกของเล่นตัวนี้ก่อนนะคะก็จะเป็นเจ้าแกะตัวนี้เนาะ ค่ะมันมีพิเศษอะไรเหรอมัน เวลาโดนแสงมันจะเปลี่ยนสีนี่สีขาวนะสีขาว ดูดิ แล้วมันจะกลายเป็นสี ม่วง มันจะเริ่มเป็นสี นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้นางพักไปก่อนนะคะ เอามาได้แล้วนางเป็นสีนี้ สีแบบออก แบบแดดไม่ค่อยเลย นางเขามืดไหมคะ นาง <laughs> เอ้ยนางก็จะเป็นสี เห็นไหมอ่ะ มันไม่เป็นสีวะ คือจริงๆเราเห็นจากภายนอกมันเป็นสีม่วงอะ ม่วงๆเนาะ แต่ก็รู้ว่าม่วงๆเดี๋ยวเราไปดู ทุกคนเห็นไหม สีม่วงใช่ไหมล่ะ ไป สีม่วงใช่ไหมล่ะไป เราจะเข้าไปในบ้านแล้วก็จะ ดูกันซิว่ามันจะเป็นสีม่วงจริงหรือเปล่า ใครลองเดิน ก็ใส่ไม่มี โอเคนะคะแล้วก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมตอนนั้นนะคะตอนที่เราพาไปอยู่ข้างนอกนะคะมันสีม่วงใช่ไหมนี่เป็นสีขาว เราไม่ได้ทำอะไรมันยากลมันเลย นะคะอ่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็น เจ้าไอติมนี้นะคะ จะเรียงสัตว์อันดับที่หนูชอบกับไม่ชอบไปก็เลย ก็ได้นะคะแต่ไม่เรียงละ หายไปแล้ว เดี๋ยวกัน นี่ นะคะ อยู่ไหนกันดีอันไหนกันดี นี่จะนะคะเราจะโกยมา แล้วจะใส่ในนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6ไม่ได้โกยนะ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18แล้วคู่เดียวเหลืออันเดียวก็คือ19อันนะคะทั้งหมดมี19อัน ว้าว เยอะไปแล้วค่ะ <coughs> ช่วงนี้ไม่สบาย อันที่สามนะคะก็จะ ทายก่อนว่าคืออะไร ทายก่อน โอเคนี่ก็คือขนมยางลบเย่ใครทายถูก กดไลค์1,000 ไลค์ เราอยากเป็นไฟฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์บ้าง จะมีน้ำ2แก้วเดี๋ยว รอดรอด รอดรอดรอด เฮ้ยอ๋อนี่รอด ก็จะมีน้ำนะคะแก้วสองมี2แก้ว มี2แก้วแล้วมีสับปะรด2อัน สับปะรด2อัน เราจะบอกนะคะว่ามีอะไร บ้างมีน้ำ2แก้วมีสับปะรด2อันแล้วมี2ผลแล้วก็เค้ก2ก้อนนะครับกะหล่ำปี มะเขือม่วง มะนาว สับปะรดก็รีวิวตั้งแต่ต้นไปแล้วแล้วก็มีโดนัทพิซซ่า ข้าวผัดไอศครีมโดนัท นะคะ มีน้ำปั่นด้วยนะ ใครอยากได้กดไลค์ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็ไม่แจก เพราะเราไม่ได้จอยเขาไม่ได้จอยที่จะให้ ลงคลิป อันสุดท้ายนี่น่ารักเราชอบมันเป็นแบบเราจะเปิดเพลงให้ดู รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ก็คืออะไรใครเคยเล่นบอก คอมเมนต์ด้วยว่านั่นก็คือ จะเฉลยนะเร็วๆ เฉลย ตับ เรามาดูกันนั่นก็คือเจ้าของเล่นเพนกวินบีสนะคะ คือนี้เราชอบมาก เห็นไหมเป็นเพนกวินเราจะเถวมาว่า มันมีเพนกวินจริงนะ มีเจ้าสีตัวดำ สีตัวเขียวแล้วก็สีตัวเหลือง แต่นี่นะคะมันจะเหมือนที่สุดตา ตาดา แล้ววิธีกติกาเล่นก็ง่ายมากเลย เห็นไหม เนี่ย จะสีอะไรก็ได้ให้มันแบบ อยู่ร่วมกันนะเนาะเราจะเรียงเป็นสีเหลืองสีดำแล้วก็ ไปดูกติกาดู ว่ามันจะเป็นยังไง เอ้ยมองเห็นไหมสักที อ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นได้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน จะ นี่คือแสงนะคะ บันไดก็เล่นได้ด้วย เสียงเบาหน่อย มัน นี่ถ้าสมมตินะถ้าตัวนี้อ่ะมันเลยอย่างนี้แล้วมันก็จะไหล เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมันจะกลับมาที่เดิมมันก็จะย้อนเหมือนเดิม แล้วตัวนี้ก็ขึ้นไปแล้วมันก็ไหลเงี้ยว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 อ๋อแล้วมันจะมีไฮเทคอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันล้มใช่ไหมโอ้ย สมมติถ้าอันนี้มันล้มอยู่แล้วเราเขย่า ตรงนี้ไม่ได้เอานี้นะ สมมติว่ามันล้มใช่ไหม ล้มแล้วเราเขย่า โอ้โหมันเป็นอะไรแล้วมันจะแบบมันจะไม่หล่นอะไรเลยอ่ะมันจะแบบเหมือนเดิมอ่ะมันจะไม่นั่งไม่นอนอะไรประมาณนี้นี่สามารถอันนี้100 บาทเป๊ะนะคะ100 บาท เล่นต่อแล้วถ้านี้มันหล่นลงมามันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวไปกับที่เดิม ตัวเขียวก็จะเปรี้ยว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  พร้อม เริ่ม ติ๊กตอกติ๊กอย่างแก นี่ อ๋อลืมบอกด้วย อันนี้นะเป็นตัวควบคุมที่ทำให้บันไดทุกส่วนเนี่ยทุกเครื่องเล่นเนี่ยมันทำงาน มันขยับเพราะถ้าเราหยุด มันจะไม่เลื่อนเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้ว เราจะให้ตัวเขียวนะคะ อยู่ตรงเดี๋ยวให้ตัวเหลือง อยู่หน้านะคะตัวเราเป็นตัวเหลือง นี่พอเราหยุด มันจะไม่ทำงานเลย เสียงมันก็เบา อ่ะ <laughs> เยอะมากกันเลย แล้วก็มีของมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆด้วยนะ โอเค จะมีของ perfect จะเอาสีแล้วกับเราค่ะ ดูกบเหลานะคะกบเหลาก่อน สีอะจะกบเหลาตัวนี้นะคะก็จะเป็นกบเหลาจากญี่ปุ่นเลย นะคะชื่อว่าต้องเซ็งสักเซ็งกระสแล้วก็จะมีแบบ pencil sharpeners นะ pencil sharpeners แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น pencil sharpeners โอเคไหม เราจะมาแกะตรงนี้ก่อน เลือก เดี๋ยวขอกันนะสักแป๊บนึง ตอนนี้นะคะก็ได้แกะชิ้นส่วนไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีดูชิ้นส่วนก็จะมีฝาขวดน้ำ แล้วก็ตัวของขวดน้ำแล้วก็เจ้าฝาตัวนี้ที่ไว้ปิดก้น จริงๆนะมันจะ เป็นแบบขวดน้ำมาให้เลยแต่ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการ สมมติเราทำตกแล้วมันแตกอย่างเงี้ย มันกระจายมันจะเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้เราไม่รู้จะต่อยังไงเราจะมาสอนวิธีต่อนะคะเอาส่วนง่ายๆก็เลยเอาฝาตรงนี้จะมีตรงนี้ใช่ไหมบางคนก็ปิดตรงนี้ มันก็ไม่เก่งมันจะปิดไม่ได้เราต้องเอาตรงเนี้ย ที่มันมีเยอะๆอันนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวมันนี่คือฝามันตรงเนี้ยคือฝามัน อ๋อ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ยังไม่เสร็จก็จะสวยแล้วก็บอกว่าจะหันในทิศทางไหนก็ได้จะทิศทางนี้หรือทิศทางนี้ทิศทางนี้ก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะเอาทิศทางนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็ต่อก้นฝา ต้องเอาแบนๆไว้อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย ต้องเอาสูงๆไว้ข้างหน้าแล้วค่ะ มันเปลี่ยนใจ ตรงบล็อกมันจะกังแก๊กแก๊กแก๊ก เดี๋ยวถ้าสมมติ ชูเซล มันจะดังแก๊ก คือเสร็จสมบูรณ์แล้วก็สามารถเป็นครกได้ ครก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  พี่ทองที่ก็ชอบ เครื่องดื่มครก ครกครกครก แล้วก็ เราจะไปดูสีกัน เรื่องสี รอ48สี2ชั้น หรือเปล่า2ชั้นนะคะ มี A กับ B
อะไร
ก็จะดูส่วน A ส่วน A จะเป็น สีเทาสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินกลางน้ำเงินอ่อนม่วงเข้มม่วงกลางม่วงอ่อนชมพูชมพูเรืองแสงแล้วก็ส้มเรืองแสงแล้วก็ เหลืองเรืองแสงนะคะ แล้วก็จะมีเขียวเรืองแสงแล้วก็เขียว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 มิดแล้วก็เนื้อแล้วก็เหลืองแล้วก็เหลืองเข้มแล้วก็สีแดงแล้วก็สีส้มสีส้มแดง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 
แล้วเอาที่มารีวิวด้วยนะ
รีวิวตั้งนานแล้ว
ไหนดู
นะคะรีวิวได้ไหมคะอ้าวพวกคุณบอกว่าใช่หมดเลยยิ้มอย่างมั่วรีวิวหมดแล้วเนาะคะอ่ะต่อไปจะไปดูส่วน B คู่ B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  ก็จะมีสีขาว ปิดสียัง สีขาวสีเหลืองสีเขียวสีอะไรไม่รู้สีอะไรไม่รู้สีชมพูสีอะไรไม่รู้สีอะไรสีม่วงสีน้ำตาลนะคะแล้วก็สี เขียวแล้วก็สีน้ำเงินสีดำแค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจคลิปนี้นะคะขอให้ถึงยอดไลค์200 subscribe นะคะ
แล้ว 20,000
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
แล้วมา 20,000 20,000ไลค์
บาย
เยี่ยมแล้ว
อ่ะเปิดเสียงเปิดเสียง จบเพียงเท่านี้แล้ว บายบาย